Inno Health by TISCO.
โรคมะเร็งคือ1ใน5โรคร้ายแรงที่ฆ่าชีวิตคนไทยมากที่สุด ซึ่งในกลุ่มโรคมะเร็งแม้จะพบว่ามีผู้ป่วยด้วยโรคมะเร็งสมองจำนวนน้อยมากเพียง 1% ของประชากรทั้งโลกก็ตาม แต่ในสัดส่วนนี้กลับมีอัตราการเสียชีวิตที่สูง ทั้งยังมีโอกาสรักษาให้หายขาดได้ยาก โดยมีโอกาสรอดน้อยกว่า 10% ด้วยเหตุนี้ทีมวิจัยคณะวิศวกรรมศาสตร์และคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล จึงได้ร่วมกันคิดค้นนวัตกรรม ระบบส่งยารักษามะเร็งสมองจากเจลชีวพอลิเมอร์ เป็นครั้งแรกในอาเซียน ซึ่งจะช่วยให้การส่งยารักษาเข้าสู่มะเร็งสมองได้อย่างตรงจุด พร้อมลดความเสียหายบริเวณใกล้เคียง และยับยั้งมะเร็งสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไร ติดตามได้คลิปนี้ครับ
คนคงได้ยินในเรื่องของการศัลยกรรมพลาสติกนะครับการฉีดฟิลเลอร์ที่ใบหน้าอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็คือใช้ชีวโพลิเมอร์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเสริมจมูกนะครับหรือการใช้ส่วนต่างๆในร่างกายเนี่ยเราสามารถจะใช้ชีวโพลิเมอร์มาเป็นส่วนประกอบในร่างกายคนได้ แต่แทนที่ว่ามันเป็นฟิลเลอร์เฉยๆนะฮะอันนี้เราก็ใส่ยามะเร็งเข้าไป เวลาเราฉีดที่ไหนเนี่ยโดยเฉพาะที่ก้อนมะเร็งมันก็สามารถที่จะส่งยามะเร็งเข้าไปที่ก้อนมะเร็งที่เราต้องการได้ เพราะว่าในการผ่าตัดมะเร็งสมองเนี่ยค่อนข้างจะยากที่จะนำเอาเซลล์มะเร็งออกมาให้หมด มันจะมีเซลล์มะเร็งหลงเหลืออยู่ เราก็เลยทำการพัฒนาระบบส่งยาจากชีวโพลิเมอร์เนี่ยที่จะทำการส่งยามะเร็งเข้าไปบริเวณก้อนมะเร็งเพื่อที่จะฆ่าเซลล์มะเร็งที่หลงเหลืออยู่ เนื่องจากเซลล์มะเร็งถ้ามันหลงเหลืออยู่เนี่ยมันก็จะโตออกมาเป็นก้อนหลายๆก้อนได้ ซึ่งจะก็รุนแรงกว่าเดิมนั้นเราก็เลยดีไซน์ระบบส่งยาที่จะสามารถฉีดเข้าไปแล้วมันไปจับตัวเป็นก้อนแข็งในก้อนมะเร็ง โดยที่ก่อนฉีดมันจะเป็นลักษณะเจล พอมันสัมผัสกับเนื้อเยื่อสัมผัสกับน้ำในร่างกายเนี่ยมันก็จะจับตัวเป็นก้อนแล้วก็กักเก็บยาไว้ภายใน แล้วก็ค่อยๆปล่อยยาออกมาในช่วงเวลาเกือบ 2 เดือนครับยามันก็จะค่อยๆปล่อยออกมาสู่เซลล์มะเร็งที่ยังหลงเหลืออยู่ครับแล้วก็จะไม่รั่วเข้าไปในระบบไหลเวียนเลือดของผู้ป่วย ในกรณีที่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งสมอง เราก็สามารถจะเจาะกะโหลกเป็นรูได้ตัวเล็กๆเลยฮะแล้วก็สามารถจะใช้เข็มเนี่ยฉีดตัวเจลเนี่ยเข้าไปบริเวณก้อนมะเร็งได้เลยครับแล้วก็ตัวเจลชีวโพลิเมอร์นี้ก็สามารถจะจับตัวเป็นก้อนแข็งนะครับแล้วก็ยามะเร็งก็สามารถจะถูกค่อยๆควบคุมอัตราการปล่อยยาออกมาในระยะมากกว่า 2 เดือน จริงๆตัวเจลเนี่ยมันจะไม่มีสีมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ที่เราเห็นเป็นสีเหลืองเพราะว่ามันมีตัวยามะเร็งอยู่ ตัวยามะเร็งที่จะถูกกักเก็บอยู่เนี่ยมันก็จะถูกควบคุมให้ค่อยๆปล่อยออกมาในระยะมากกว่า 2 เดือน 1 เข็มเนี่ยปริมาณการฉีดก็ขึ้นอยู่กับก้อนมะเร็งว่าก้อนมะเร็งใหญ่เล็กแค่ไหนนะครับจริงๆก่อนฉีดเนี่ยทางแพทย์ก็จะให้ภาพ MRI ทางเรามาแล้วเราก็ทำแผนการฉีดให้กับคุณหมอนะว่าต้องฉีดแล้วก็แต่ละเข็มเนี่ยกี่เข็มมีปริมาตรเท่าไหร่ระยะห่างกันกี่มิลลิเมตรอันนี้เราก็ทำแผนการฉีดให้ทางคุณหมอเพื่อที่จะฉีดในวันที่ผ่าตัด ชีวโพลิเมอร์ที่เราเลือกใช้ในโครงการนี้ครับเป็นชนิดที่สามารถย่อยสลายในร่างกายได้ แล้วก็ไม่มีความเป็นพิษต่อร่างกาย ลักษณะคล้ายๆไหมละลายเลยไหมละลายเนี่ยเวลาคุณหมอเย็บบาดแผลแล้วคนไข้ก็ไม่ต้องกลับไปให้คุณหมอผ่าเอาไปตัดไหมละลาย มันก็จะย่อยหายไปเอง อันนี้ก็เหมือนกันเราใช้ชีวโพลิเมอร์ที่สามารถจะย่อยในร่างกายได้ เวลาเราฉีดเข้าไปในอาจจะก้อนมะเร็งสมอง ก้อนมะเร็งที่ตับเนี่ยพอมันทำหน้าที่ของมันเสร็จแล้วมันก็จะถูกย่อยสลายออกไป เราก็ทำการเลือกตัวส่วนประกอบของชีวโพลิเมอร์หลาย ๆ ส่วน เราสังเคราะห์มาหลาย ๆ สูตรเลยนะฮะแล้วเราก็คัดเลือกสูตรที่มันดีที่สุดที่มันจะส่งยาได้ปริมาณมาก แล้วก็ย่อยสลายได้ในเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ไม่ทำอันตรายต่อร่างกาย เราได้รับอนุมัติให้ทำเฟสแรกในปี 2020 เราพบว่าเจลโพลิเมอร์ที่มียามะเร็งเนี่ยสามารถจะยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งบริเวณที่ฉีดได้ ตัวเจลเนี่ยมีผลในการฆ่าเซลล์มะเร็งบริเวณที่ฉีดไป แล้วก็ไม่เกิดความเป็นพิษที่รุนแรงในระดับ preclinical ก็คือเป็นมะเร็งสมองที่เรานำไปปลูกถ่ายไว้บริเวณอื่นจนมาถึงในระดับ clinical เนี่ยก็คือใช้ในการฉีดเข้าที่สมองจริงๆของผู้ป่วยในที่เป็นมะเร็งสมองนะฮะเจลโพลิเมอร์ตัวนี้ก็ไม่ทำให้เกิดผลข้างเคียงที่รุนแรงในผู้ป่วย ตอนนี้ก็เริ่มเฟสที่ 2 ก็คือมีการเพิ่มจำนวนผู้ป่วยมากขึ้น แต่ว่าในเฟสที่ 1 กับ 2 เนี่ยเราได้รับอนุมัติให้ทำในผู้ป่วยที่เป็นมะเร็ง กลับซ้ำก็คือเป็นกลุ่มที่เคยเป็นมะเร็งสมองแล้ว แล้วก็มีได้รับการผ่าตัดเอาก้อนมะเร็งออกไปแล้ว แล้วก็เป็นกลับซ้ำเข้ามาอีก ก็มีความร่วมมือกับทางภาควิชาศัลยศาสตร์นะฮะโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ แล้วก็ภาควิชากุมารเวชคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีเช่นกัน
InnoHealth by TISCO.